เป็นการเสี่ยงดวงเขาเอิ่นเนาะจ้ะเนาะเสี่ยงดวง ผู้ใดดวงดีก็ได้จังซี่นะ ค่อยรับเอาก็แล้วกัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องปุ้ยมื้อนั้นเหลืองเต็มธงมื้อนี้มันเริ่มมันเริ่ม เริ่มเม็ดเริ่มแก่ดอกเม็ดผักฟันสิงโตนี่แก่ไว้คักเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่หมวกก่อนแดดแห้งมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้าแดดแห้งแห้ง สิพามาเก็บดอกผักฟันสิงโตจ้ะเกือบบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเริ่มบานเริ่มแก่เบิดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าเด้อสิให้เบิ่งมื้อนั้นมายังเหลืองเต็มธงมื้อนี้แบบมีสีขาวปนแล้วแหม นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ เม็ดไอ้ดอกที่เพิ่นแก่เพิ่นแก่ไว้ไว้มันก็สิปิวปิวไปนี่ นี่จ้ะ แพทย์ก็ก็ยังสี อยากได้อีกอยู่เพราะมื้อนั้น มันบ่ทันพ่อเนาะจ้ะเนาะสิเอาไปให้ไว้ให้ลุง หลายๆ เพราะว่าเพิ่นรอมา สองปีแล้วนะ <laughs> สามปีแล้วผู้ใดเดี๋ยวไปเอาหม่องเพิ่นหลายๆทางพุ่นพุ่นเนาะพุ่นน่ะยังมีหม่องหลายๆอยู่นี่ก็เอาได้เบิดนั่นล่ะนี่งามคือกันนี่ เก็บเลยล่ะบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องจ๋า จ้ะ พามาเก็บมื้อนั้นนะเหลืองเต็มธงอยู่แต่ว่าลมมันแห้งคักมื้อนั้น ลมแห้งมื้อนั้นบ่ได้เก็บซ้ำ แต่ก็หลายเอาบ่เบิดดอกจังใดก็เอาบ่เบิดคือเก่าหั่นล่ะ เก็บข้าวเดียว บ่แม่นแต่ให้ลุงได้ให้แม่แพทย์นำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนี่ย ให้แม่แพทย์นำจ้ะ เต็มกระตานี่ล่ะมื้อนี้ สิเก็บเอาคักๆเอาเต็มแบบหยัดๆเลยเนาะ โอ้ยลมลมลม มันอยู่ทงแจ้งสิมันก็ล่มเป็นธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ มันอยู่กลางแจ้งมันก็ล่มเป็นธรรมดาล่ะ จะแม่นเจ้าใหญ่เจ้างามเนาะเฮ้ย ขยายพันธุ์ไว้เถอะเด้อนี่ คุณน่ะ กอน้อยๆเพิ่นเกิดเห็นบ่เม็ดเพิ่นหล่นน่ะ น่ะ <laughs> คุณน่ะเต็มอยู่กอเพิ่น กอน้อยๆเพิ่นเต็มอยู่ มาเด็ดซอยมาดามเด้อพี่น้องเด้อ ไปตากแห้ง พุ่นนะงามงามเนาะแนมไปนะงามคักเด้อพี่น้องพุ่นนะ ดอกที่เพิ่นบานแล้วเนาะมันก็สีสองสีปนกันน่ะ เนี่ยถ้าถ้ามันขึ้นได้ผลอยู่บ้านเฮาเนาะ สามารถเอาไปขยายพันธุ์เป็นแบบแต่ว่าบางคนก็ว่ามันเป็นพืชอันที่ว่าอันนี้ อันนี้ยากกันไหมแต่ว่าพูดถึงว่าบ้านเฮาไปปลูก ไว้ในสวนสาธารณะให้มันเป็นแบบว่า อัน แหล่งท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะมันได้เลยเด้อนี่พี่น้องจ๋า ได้เลย เนี่ยดอกเพิ่นจักหน่อยล่มกับปิวไป แต่ดินบ้านเฮามันขึ้นบ่ดีปานใดดอก เป็นสีแก่นๆอยู่ ใส่หมวกกะเซ็งจังซี่ล่ะพี่น้องหมวกมันบัง บังตาไอ้บัง <laughs> บังตา โอ้ยจะแม่นเจ้างามอืมอืม คือสิบ่ลมแห้งปานใดหรอกเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นต้มกินมื้อละสามดอกสี่ดอก <laughs> ดอกเพิ่นน่ะงามงาม หายกว่าดอกดาวเรือง พื้นที่หม้องเนี่ยเนี่ย ไอ้ว่างเปล่าจังสีมาหลายปีแล้ว เป็นแต่มาเซาเฮ็ด ต้นอัน ดอกผักกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะมาดาม เซาเฮ็ดดอกน้ำมันน่ะแหมพี่น้อง ราคาดีแท้เด้อ บอกปันอยู่เฮือนตะของ สิเซาท่านั้นท่านี้ <laughs> ให้เขาเซาแนวใดล่ะมาดามแล้วก็เว้าไปพี่น้องเอ้ย เอ้ยไปเอาหมอง หลายๆมันก็หลายเบิดนั่นล่ะ แต่ว่าสิผ้ายางส้มยางเบิง ให้มันทั่ว นะ แล้วเฮายางสิเพิ่นกับปิวไปนี่เบิ่งเบิ่ง อันอ่อนๆเพิ่นนี่ จักหน่อยเนี่ยนะเนาะ งามคักไหม นี่ ออม เนี่ย โอ้ยซ้ำนี่ก็ออมกินบ่เบิดแล้วขม หลายคักหลายเนี่ย เพียอุ้ยอ่อนๆงามคักเลยพี่น้องจ๋า เนาะ คุณนะ เอ้ยซ้ำนี่ก็พอแล้ว พาไปเอาข้างในคุณ มองหามันคือแนมเป็นเหลืองเหลืองหนาหนากว่าหมู่พี่นะ ในสุดนะอู้จะแม่นหลายพี่นะต้นอ่อนๆเพิ่นนี่พี่น้องนี่ เบิ่งติล่ะ งามกระดอกกระเดี่ยเนาะ รุ่นนี้พันขมดอก รุ่นที่แพทย์เก็บไปน่ะโอ้โหขมมากเนี่ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเอาแต่แต่ต้นอ่อนๆเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวสิพามาเอาพุ่นน่ะสิพาไปเอาหม่องพุ่นเด้อ รอย ตรงนี้มันส่งแบบ เห็นบ่มันยังเหลืองอลามแบบว่าทันมีดอก ดอกแก่น่ะแม่พี่น้องจ๋านี่ เนี่ยอุ้ย ป๊าดจิโท ทุ่งเลยทุ่งทุ่งเลย ทุ่งเพิ่นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เจ้าเห็นบ่มาเก็บกันเลยจ้ะ เก็บกันเลยค่ะ โอ้ยนั่นเห็นบ่หมวก อุ้ยซ้ำบ่ใส่ ใส่กับซ้ำบ่ใส่ หลุดออกจากหัวอือ ใส่ใหม่ก่อน หน้าสิขึ้นฝ้ามันบ่สิขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วล่ะ มีแฟนครับว่าน้องแพทก็คือบ่หาแนวอัน ห่อหน้าเนี่ย <laughs> ห่ออยู่จ้ะพี่น้องจ้ะครีมกันแดดกระทาอยู่ด้วยแต่ว่า หน้าแพทเป็นจังซี่ล่ะเวลาหน้าร้อนมา แต่ว่าพอพอหน้าเช้าหน้าร้อนเข้าหน้าหนาวมันก็เกลี้ยงออกเองจ้ะ ฝ้าขึ้น ฝ้าแดดเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เป็นห่วงจ้ะ ขอบคุณมาก สำหรับกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมาเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆน่ารักแห้งแฟนคลับมาดาม เด็ดมวนขนาดเลย เด็ดเป็นหนาไปเลยเนาะพี่น้องจ๋า ค่ะเด็ดเป็นหน้าไปเลย นี่ โอ้ยหมวกแหม หลุดออกจากหัวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขออย่างขอบ่ใส่อยู่ มันบ่อยู่หัวพ่อเม็ดพ่อเมีย เนี่ยคันใส่ไปทะเลนี่ก็บ่ทนแต่ปลิวออกจากหัวคือกัน ลมมันแห้งอยู่ทะเล ทะเลลมแห้งกว่านี้อีก จังได้สิเด็ดเบิดแล้วพี่น้อง พูดนะ <laughs> เอา เก็บไปนี่ละมาดามเอาแค่เต็มกระตานี่ละ จะสิพอแล้วล่ะเพราะว่ามันสิ ได้กระเป๋าน้ำหนักได้แค่ยี่สิบโลจะสิเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย ซื้อเพิ่มกับแพงก็ได้ บ่แม่นถึกๆเด้อค่ะเด้อ ซื้อกระเป๋าเพิ่มน่ะน้ำหนักเพิ่มน่ะ แต่ว่าใครอยู่อัน ก็ใส่กระเป๋าน้องบอลนำล่ะจ้ะน้องบอลเพิ่นก็เมื่อนำเนาะ บอกลูกอย่าเอาเสื้อผ้าไปหลายให้แม่เอาของที่มันรางวัลของ เอฟ ซี ที่ตกค้างตั้งแต่ สองสามปีก่อนเมื่อไปให้เพิ่นก่อนลูก บ่ต้องเอาเสื้อผ้าเอาหยังไปหลายเด้อซั่นดอกมัน น้ำหนักมันมันเกินอยู่แล้วล่ะพี่น้อง แค่น้ำหอมหลายๆขวดนั่นก็หนักแล้วเนาะ ไหนสิตุ๊กตาไหนสิ กระเป๋าอีกแล้วก็เห็ดต่างๆอีก เห็ดดำมันเด้ปีนั้น เก็บได้หลาย มีแฟนคลับอันผู้หนึ่งจำชื่อบ่ได้เพิ่นว่าสิได้นำบ่น้อเพิ่นว่าแพทย์ก็เลยว่าถ้ามีรายชื่อได้แน่นอนจ้ะเพราะว่าช่วงที่แพทย์เปิดจับจอง แพทย์ก็บ่ได้เอาจากเกณฑ์หยังได้พี่น้องแพทย์เอาจากเกณฑ์คอมเมนต์ แพทย์ก็จดชื่อเอาเลยในช่วงที่แพทย์บอกว่าแพทย์สิแจกเนาะ ผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาแพทย์ก็ แพทย์ก็จดจดชื่อไว้แล้วแพทย์ก็ จับสลากแล้วก็ ยัดใส่เลยยัดอันแล้วก็ จดเอาชื่อเลยนะแม่พี่น้องแต่ว่าเฮ็ดแต่มันบ่ได้จับสลากแต่ว่าของรางวัลน้ำเฮินน้ำหอมมันเนาะแพทย์เอาเกณฑ์จากคอมเมนต์ เห็นอันที่คอมเมนต์มาดูๆช่วงที่แพทย์สิแจกแพทย์ก็จดรายชื่อเอาเลย <laughs> เพราะว่า มันบ่สามารถสิระบุเอาผู้นั้นผู้นี้ได้แม่พี่น้องเนาะ มันก็ต้องเล่นเอาแบบนั้นล่ะจ้ะ เป็นการเสี่ยงดวงเขาเอิ่นเนาะจ้ะเนาะเสี่ยงดวง ผู้ใดดวงดีก็ได้จังซี่นะ ค่อยรับเอาก็แล้วกันแฟนคลับ MADAM HED มาดามสิเมื่อเดือนหน้าที่แรกว่าสิเมื่อวันที่สิบแปดวันที่นี่เปลี่ยนเมื่อวันที่ยี่สิบหกเพราะว่ารอลูกสาว รอน้องน้องพ่อยเพราะว่าบ่กล้าให้ลูกกลับบ้านผู้เดียวพี่น้องมันต้องเปลี่ยนเครื่อง บ่กล้าให้ลูกเมื่อผู้เดียวก็เลยต้องรอ แต่ว่า แพทย์น่ะมีอันนั้น holiday สี่อาทิตย์แต่ว่าสิกลับได้กลับไทยแค่สามอาทิตย์ ที่แรกก็ว่าสิจองตั๋วไปก่อนก็ลูกชายก็ลูกพี่จอย มันที่นี่ก็เลยบ่กล้าทิ้งให้ลูกไปคนเดียวและอีกอย่างหนึ่งก็ต้อง รอลูกอัน รับ รับอันเขาเอิ้นใบประกาศนียบัตรจากโรงเรียนเพิ่นนำอะแหมก็เลย ก็เลย สั่นก็รอลูกดีกว่าก็เลยได้เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบหก ก็เลยสิได้ไปอยู่ไทยสามอาทิตย์ เลื่อนย้อนเวลาหน่อยลงมาอีกพี่น้องจ๋า เวลาสิให้ครอบครัวก็สิยังสิบ่พออยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปฮอดปึ๊บแพทย์สิไปจ้างคนไปส่งของรางวัลที่ตกค้างแพทย์สิจ้างแต่ว่าผู้ใดสะดวก สะดวกมาฮับก็มาฮับเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าบ่ฮู้ว่ารายชื่อมันจะแจ้งกันยากเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า รายชื่อจัก เขียนผิดเขียนถือจักชื่อไผแน่ๆล่ะบ่ฮู้คือกัน <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสำหรับดอกผักฟันสิงโตกับเม็ดเมล็ดผักต่างๆน่ะถ้า แพทแพทมีแล้วแพทบ่ได้ใส่ชื่อไว้นำ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง สะดวกมาหับก็มาหับเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนั้นน่ะ แต่ว่าของรางวัลที่มีรายชื่อเป็นเป็นเห็ดเป็นหยังแพท ที่แพทใส่รายชื่อไว้แล้วก็รอรับรอลุ้นกันเอากันแล้วกัน นะคะ มันก็ยากเติบอยู่เนาะพี่น้องจ๋า มันบ่แม่นว่าสิขนกันไปได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้ออยากให้ได้กินได้อันนี้นำสุคนนั่นล่ะอยากให้สุคนนั่นล่ะแต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เป็นไปไม่ได้จ้ะ อย่าว่าอย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อหมวกหลุดอีกแล้วหลุดออกจากหัวอีกแล้วหมวกยังจะบ่อยู่หัวนี่แหมหลุดสิบรอบแล้วเว้ย เถียงกันกับหมวกก็เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย อยู่บ่บ่อยู่ มีเฮาเสือกพุ่นเด้อ มีเสือกก็มันสิเสียงดังเด้อพี่น้องพุ่นน่ะมันเป็นทางด่วนเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะ พุ่น มันติดทางด่วนเห็นบ่รถแล่นอยู่พุ่น ปีแรกของการแจกที่แพทย์กลับไทยที่แพทย์เฮ็ดคลิปใหม่ๆที่แพทย์แจกอะแจกดอกผักพันสิงโตนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้แจกอิหยังดอกมันเบาแล้วก็เอาไปง่ายเนาะ แต่ก็ส่งให้แฟนคลับแต่ก็บ่ได้ส่งให้หลายคนดอก ก็เฉพาะรายชื่อที่เพิ่นอยากได้เนาะบ่กี่คนดอกจ้ะ แต่ว่าในปีต่อๆไปก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายรางวัลเด้อ เพราะว่า เฮาต้องเบิ่งน้ำหนักกระเป๋าเฮานำเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็รอลุ้นกันเอา ยี่สิบสามสิบรางวัลนี่ก็เลิศแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเป็นผู้ที่โชคดีก็ถือว่าโชคดีไป แต่ว่าสำหรับพวกเม็ดผักเม็ดผักหยังพวกจั่งซี้มันก็คันสะดวกมาเอาได้เนาะมันก็มาเอาได้อยู่ เม็ดผักแพก็มีผักเสี้ยน ผักกวางตุ้ง กระเทียมโทนบ่ได้กระเทียมโทนออกหาก กระเทียมโทนไปเก็บแล้วเรียบร้อยแต่ว่ามันออกหากพี่น้องมันรอโดนหลายกระเทียมโทนออกหากแล้วถิ่ม เนี่ยเม็ดผักกวางตุ้งกับเม็ดผักเสี้ยน ตั้งแต่ที่เก็บไว้เนาะตั้งแต่บ่ทันได้กลับไทยแต่เตรียมว่าสิกลับไทยแล้วบ่ได้กลับ แล้วก็อันอิหยังอีกล่ะ เม็ดไอ้กระเทียมป่าน่ะมันบ่ได้ดอกปีใดก็บ่ได้พี่จอยแล้วจอบภาษาแล้วยังบ่ได้เลย มันยุบไปเลยพี่น้องตอนเฮาเก็บมามันเขียวเหงาเหงามันบ่แก่พอมันแก่มันยุบลงไปในใบมันหาบ่พอเลยมันเป็นแนวนั้น มันเป็นแนวนั้นอีหลี แต่อยากหัว อันซื้อเอานำนำห้างนำหยังกับ ลางเทื่อก็เห็นลางเทื่อก็บ่เห็นเดะ อยู่อั่น อยู่หม้องที่เขาเจ้าขายเมล็ดผักพันธุ์ผักอะบ่แม่นว่าสิหาซื้อได้ง่ายๆเด้อพี่น้องบ่ค่อยมีเดะบ่เห็น เนี่ยแพทย์นำหา แพทย์ไปกับแฟนแพทย์แพทย์ไปเบิ่งหลายรอบแล้วบ่มี ไม่มีจ้ะ แต่ว่าก่อนเมื่อสิไปเบิ่งอีกอยู่ เก็บข้าวเดียวเต็มกระตาแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มองนี้มันอยากหลายแน่เนาะมันมันพันได้ ได้แก่น่ะแม่ โอ้ยเอาออกซะหมวกนั่น บ่ใส่แล้วล่ะ คันสิหลุดดูปานนี้ บ่ใส่อีหลีถอดถิ่มแล้วพี่น้องจ้ะ ดอกผักพันใบผักพันสิงโตคืองามแท้แต่มันแก่คักแล้วพี่น้องมันขม <laughs> นี่คือมื้อนั้นที่แพทเก็บไว้แต่นี่ก็บ่ทันแก่คัก เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเก็บแต่เพิ่นอยู่ ปีนี้แฟนแพทบ่ได้กลับนำเอาไปมาแล้วบ่กลับซ้ำแพทก็เลยต้องรอลูกสาวที่แรกนึกว่าเราสิ ตามไปที่หลังก็เลยเออลูกสาวก็ได้ไปกับแฟนมาที่นี่เพิ่นบ่ไปพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เพิ่นสิเที่ยวอยู่แถวๆนี้ก็ลูกเพิ่นแล้วก็เพิ่นต้องมารับ รับปริญญาอันรับปริญญาลูกเพิ่น ลูกเพิ่นสิจบโรงเรียน นั่นล่ะ แพทก็เลยเอา บัดที่นี่ก็ใช่อยู่แพทบ่ได้แพทบ่ได้จองตั๋วแพทรอจังหวะเพราะว่าแพทบ่มั่นใจไงพี่น้อง ถ้าตั๋วก็แพงขนาด มาจองจ่อๆ แต่ว่าจองเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าหูแล้ว ว่าได้เอาลูกกลับนำ คันจองแต่ตอนพู้นเอาไว้มาเลื่อนตั๋วอีกตายเลย ตั๋วแพงแพง คนละสี่หมื่นห้าพี่น้องเอ้ย ตั๋วค่าตั๋ว มันเป็นช่วงหน้าอัน ท่องเที่ยวเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยแพงจักหน่อยหนึ่งช่วงเด็กน้อยปิดเทอมพอดี มันก็สิแพงจักหน่อยหนึ่ง ตั๋วก็ได้ แต๊บแต๊บแต๊บดีคัก ม่วนขนาด <laughs> มีอันแฟนคลับอันท่านหนึ่งมารอดนละเด้อไปเก็บผักกูดว้ายบ่ได้ไปจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผักกูดหม่องที่แพทย์ไปอัน เก็บหม่องนั้นเพิ่นก็เขาไถเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันหม่องหม่องกลับรถแล้วเนาะหม่องถนนบัดที่นี่ก็ อีกหม่องนึงก็บ่ได้ไปจักเทื่อมันมัน มันค่าแต่ยากนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าก็ได้เก็บให้เบิ่งรอบนึงเขาไปเบิ่งใหม่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งคันขึ้นฮอดก็เบิ่งเอาคลิปเก่านั่นล่ะ <laughs> ปีนี้ก็ได้พาเก็บอยู่ รอบนึง ผักกูดก็ได้ มันบ่ค่อยมีคือทางอันประเทศอื่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย มันอาจสิมีนั่นล่ะแต่เฮาบ่ฮู้หม้องเฮาบ่ฮู้ป่า เฮาฮู้ส่ำนี้อะนะ แถวแถวบ้านแพทมันบ่ค่อยมี มันแก่เบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผักกูดอยู่เรือนแพทก็แก่แล้วนะจ๊ะ ไม่ใบแล้วจะเป็นงามเนาะพี่น้องเนาะคนมากินผักนี่สุดยอดที่เดินใบนะ คนมากินขมๆนะแหม จะบ่ต้องใส่บีบ่ต้องใส่อันนี้เลย ขม ขมผักขี้เหล็กเอิ้นพี่นั่นล่ะที่แพทย์เคยเว้า เอิ้นพี่อีหลีพี่น้องขมขมคะน้าทะเลคือกันเด้อท่านแก่คักๆน่ะพี่น้องขมศักดิ์สิทธิ์ขมคักขมแน่ ขมจนเจ็บท้องจนแหดคอพุ่นแล้ว ความขมของเพิ่นน่ะ มันสั่นมันก็เลยเป็นยาเนาะเขาว่า หวานเป็นลมขมเป็นยาเว้ย เป็นไดคะ เอา รูปภาพสวยๆให้หน่อยสิเนี่ย เจ้า เดี๋ยวเก็บออกก่อนเดี๋ยวสิถ่ายรูปเพิ่น รูปกระตา <laughs> งามๆ ปูสาดนางเก็บเบิดมือก็ได้เด้อนี่ <laughs> พี่น้อง แพทนะ ปูสาดนางเก็บเอาเบิดมือก็ได้เด้อนี่ ขันผ่านมาอีกมือใดท่านเราพันอีกก็สิเอาอีกอยู่ ขันเราพันอันนี้ มันก็ยังมีอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าอีกจักสองอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์คือสิบ่มีแล้วล่ะ คือสิไปเบิดแล้วล่ะ จังซี่เนาะ ขอลูกมากๆไม่ได้จ้ะเด้อนี่โอ้โหสวยมากเลยภาพนี้ ภาพนี้ต้องขยายนะจ๊ะกระตาหน่อยร้อยแปดสิบล้านพอนี่ เก็บมาในหอดใสอยู่ ทิมมาจังสีละเด้อข่อยสิได้มีมาเก็บทุกปี เจ้าบ่ต้องไถเฮ็ดหยังดอก แต่ว่าเป็นธงกว้างยาวไปหอดผุนเลยได้พี่น้องเนี่ยเขา เป็นธงกว้างไปเลยหมองเนี่ย ยาวไปพุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตาพุ่นน่ะแม่นเบิดเลย กว่าแม่นเบิดเลย แต่ว่าหมองนี้ที่แพทย์มาเก็บความหยังมันมีหมองจอดรถ มันอยู่ใกล้ๆหมองเฮ็ดงานแฟนแพทย์อีก <laughs> ขอไปเคาะประตู เอิ้นใส่แฟนแล้วก็ฉันไปเก็บดอกผักฟันสิงโตกันเด้อไปไปแล้วปะ ว่าได้บอกเราว่าอยู่ว่ามันมันหลายค่ะแต่ว่าลมมันแห้งแฟนแพทย์เราบ่เห็นดอกเราบ่ได้ใส่เส้นทางนี่เรากลับบ้านเราใส่ทางด่วน เราออกทางด่วนเลย แพทย์น่ะครับ นานี่เว้ยข่อยบ่ได้ใส่ทางด่วนทางยามมาเช้าๆน่ะใส่อยู่ทางด่วนแต่เวลากลับบ้านนั่น ใส่เส้นทางอ้อม เลาะนั่นเลาะนี่เลาะ ไปทั่ว งามค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลืองอลามงามตามากเลยเจ้า เอ้ย นี่ดอกตุ้มๆพันเดบาน โอ้ยนั่นขอโทษขออภัยส้นกล่องปรับอันนี้ สาใจละไปพี่น้องเอาจักหน่อยเนาะ มันหล่นกระตาไปเลยเอา เก็บข้าวเดียว หล่นมันหล่นไปเลย มันหลายกว่ามื้อนั้นพุ่นนะ <laughs> แต่ดอกอันนี้บ่ต้องย่างหายากเลยเด็ดเอา อยากให้ผู้เฒ่ามานั่งเด็ดเอาเนาะ นั่งปูสาดให้เพิ่นนั่งแล้วก็นั่งเก็บ เขี่ยวหมากไปพร้อม ขึ้นหอดไม่ไงเด้ เด็ดแห้งมันยังวะ เฮ้ย โอ้ยพี่น้องพ่อแล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะ เพราะว่าสิได้ไปเลาะทะเลต่อได้นี่บ่ได้ว่าสิมื้อเข้าบ้านได้นี่ สิไปทะเลต่อนะคะสิไปหาเก็บผักทะเล จะลงทะเลเผื่อมีหอยมีอะไรให้เก็บมีผักทะเลให้เก็บนะคะ อากาศดีๆแบบนี้เขาบ่อยู่เด้อ ข้อยเฮ็ดงานเมื่อยอยู่แต่ข้อยหั้งบ่อยู่ กลับฮอดบ้านเมื่อยเอแหละ <laughs> ฮอดเรือนจั่งรู้ว่าเมื่อย <laughs> เบิดแบตแบตเบิด <laughs> โอ้ยไปแล้วพี่น้องจ๋านะ เหลือหลายเติบ งามคักงามแน่ เหลืองหุยอยู่ นี่ เก็บข้าวเดียวเบิ่งติล่ะพี่น้องจ๋า เฮ้ยนี่แค่เก็บมาแค่แค่มองนี่ละเนี่ยเนี่ยแค่นี้ไปหอดหันนั่นเต็มแล้ว <laughs> หมวก จะแม่นเจ้าอยากล่นพุ่นนะมือเหลือง เฮ้ยม่วนบ่พี่น้องจ๋าคือสิม่วนอยู่ดอกเนาะ อื้อใส่หมวกขึ้นก่อน ไปโอ้ยจะกล่องไปทางใดขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะได้ไปเลาะ ไปหารถพาเบิงดอกผักฟันสิงโตนะคุณนะ ใบแล้วก็งามงาม ความจริงมันเต็มเบิดเลยเดี๋ยวนี้เขาเอารถมาขูดมาไถ เนี่ย ไถเขาบ่ได้หากเพิ่นเพิ่นก็บ่ตาย เนาะ เนี่ย มันบ่ตายแล้วนี่มึง งามขนาดเลย สวยงามมากสวยงามมาก ไปละจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก Like ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อที่ไม่หาย MADAM HED MUSHROOM แล้วก็พี่จอยเอ็นจอยไลฟ์ไซน์เดนมานะคะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ เดี๋ยว ถ้าเบิ่งดอกใบเสียงโชคมันมีจะกีบสี่กีบบ่บ่ <laughs> หาเบิ่งหมองเสียงโชค โชคดีเป็นของเราเพิ่นว่าเนาะ เพีย อันผักฟันสิงโตดอกตัวนี้ งามบ่พี่น้องงามคักงามแน่เนาะ นะเฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตง แต่ว่าบานเร็วคัก แก่เร็วครับนะ สุดยอดอีหลีเลย อยู่ดีไม่แห้งสุขูสุคนเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะจากไปด้วย ดงเขาเอิ้นทุ่งเนาะ ทุ่งดอกผักฟันสิงโตเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนี่ย งามหลายเนาะคุณนะ อี อันนี้แล้วก็งามไปอีกแบบหนึ่งเด้ ที่เพิ่นที่เพิ่น บานแล้วเนาะเนี่ยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ